สัมมา
สัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวะนังอะภิวาเทมิ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนัมสสามิ
ว่านะโมพร้อมกันเลย
นะ โมตัสสะ
ไม่ได้ยินเลย
โมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ
พวกเราชาวพุทธขอปฏิญาณตนถึง พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ว่าเป็นที่พึ่งที่นับถือ และมั่นใจว่าเป็นเครื่องกำจัดภัยได้จริงตราบชั่วชีวิตปฏิญาณตนเป็นภาษาบาลีพร้อมกันเลยพุทธังสรณังกัจฉามิ ดังๆ ดังๆเท่ไม่ได้ยิน
วาจา
ขอบพระที
กาจา
ไม่ได้ยิน
ยัง อังตังอาลานังกาจา มิ โหติยัมปิ
โอ้
อัมมะอารานังกาจามิ ติยัมปิสังฆัง นังกาจา มิ ติยัมปิพุทธังสรณังกาจามิ อัมปิธัมมัง กาจา ม
นิ้วิ
ยัมปิ ตังสรณังกาจามิ
ต่อไปตั้งใจสมาทานงดเว้นโดยเด็ดขาดเพราะห้าข้อนี้เป็นโทษล้วนๆเลยเพื่อรักษาความเป็นมนุษย์ของเราให้สมบูรณ์ปาณาติปาตา
ปาณาติปาตา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ อตินาทานา เวระ ปะทังสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กา
อาเมตุมิจาจารา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ สาวาทา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ โอราเมรยะมัชฌะปมาทฐานา เวระมณีสิเวระ
อิมานิปัญจสิกขาปทานิสีเลนะสุขติงยันติ สีเลนะโภกสัมปทา สีเลนะนิพุติงยันติตัสมาสีลังวิโส ทะเย
สาธุ
เมื่อบริสุทธิ์แล้วก็ถวายสังฆทานต่อเลยอิมานิ
อิมานิ มายังคันเต ภัตตานิ สัปปริวารานิ สังฆัสสะ โอโนทยามะ สาธุโนภันเต สังโฆ อิมานิ
ท่องให้จบเลย ท่องให้จบ
หาตัง เอกนะตัง อิตายะ อายะ พุทธเลิศ ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวาย ซึ่งภัตตาหาร กับทั้งของบริวารทั้งหลายเหล่านี้ ขอให้พระภิกษุสงฆ์จงรับซึ่งภัตตาหารกับทั้งของบริวารทั้งหลายเหล่านี้ ข้าพเจ้าทั้งหลายเพื่อประโยชน์เพื่อความสุขแก่ข้าพเจ้าทั้งหลายตลอดกาลนานเทอญ
สาธุ อุปโลกของด้วย
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
สาธุ ใครมีของอะไรมาประเคนท่าน ก่อนยกใช้ยกของหันไปนะดุนไปเลยแล้ว
มาเร็วๆไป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  ไป
อย่าต่ออย่าต่อ เดี๋ยวก็น้ำหกแล้วก็เธอหนึ่งเนี่ยเท้าเธอจะโดนน้ำ อย่าไปทำเป็นเล่นมันพลาดทุกที ถ้าเล่นทีไรจะพลาด
สอง
โอ้อันนี้อร่อย
เอาเลย
อยู่ให้ ไปช่วยยกของ วันนี้วันพระก็พอสมควรส่วนมากก็ไปทำการทำงาน ผู้ที่ทำงานเห็นการถ่ายทอดสดอนุโมทนาก็ได้นะญาติโยมเพราะความจำเป็นนะแต่พอเราเห็นภาพถ่ายทอดสดภาพที่ดีๆเห็นผู้อื่นทำบุญสุนทาน เราก็สาธุอนุโมทนายินดีด้วยนะก็จะเป็นผลบุญผลกุศลกับพวกเรา เนี่ยต่อไปมีโอกาสเราก็จะได้มานะจากการอนุโมทนาบ่อยๆเดี๋ยวเราก็ได้มาด้วยนะ มันเป็นปัจจัย นะซึ่งกันและกัน กับคนที่เฉยเมยเนี่ย ยังไงก็ไม่ได้มา เพราะมันจะทำให้จิตใจของเรามันด้าน ด้านแล้วไม่พอต่อไปอาจจะต่อต้านในสิ่งที่ดีๆก็ได้แต่ไปยินดี รับในสิ่งที่ไม่ดี เพราะฉะนั้นเราชาวพุทธนะมาแก้ไขด้านจิตใจหรือสร้างนะ ทำตามคำสั่งสอน แม้เราอยู่ที่บ้านหรือไปทำการทำงานก็อนุโมทนาสาธุยินดียินดี มันก็จะมีความสุขขึ้นในใจ ตรงนี้แหละเป็นเหตุเป็นปัจจัยสักวันนึงเราก็ได้มาทำกันบ้างนะ น้องเอาอะไรมานะก่อนหรือน้องอะไรมา ยกมาวางน้องวางบนผ้า ก่อนก็มีน้ำใจฝึกน้ำใจช่วยครูบาอาจารย์ยกนู้นยกนี้ น้ำใจนี่ก็ต้องฝึกมันถึงจะมีขึ้นมาได้นะ ถ้าเราไม่ฝึกลูกฝึกหลานมันก็จะแห้งแล้งน้ำใจ ดูสมัยนี้เด็กๆแล้งน้ำใจนะ นั่งเล่นโทรศัพท์กันเฉยไม่สนใจพ่อสนใจแม่เลย เราก็เลยต้องมาฝึกกันใหม่ที่วัดป่าเนี่ย ให้ช่วยการช่วยงาน เช็ดกระจกบางทีเช็ดไปเช็ดมาเด็กๆเช็ดกระจกจนมองอะไรไม่เห็นเลย แต่เราก็ลงทุนให้เขาเช็ด พอเด็กๆเขาสึกจากเณรไปแล้วเราก็เช็ดใหม่ให้มันสะอาด แต่สิ่งที่เราได้เราป้อนให้เด็กให้มีน้ำใจให้มีความขยัน ให้รู้จักหน้าที่ อย่าเล่นอย่าเล่น ทำอะไรต้องทำจริงๆจังๆการเล่นก็เป็นนิสัยที่ไม่ดีแล้วก็เลิก แล้วก็แยกแยะเวลาเป็น นี่ก็ต้องสอน เดี๋ยวนี้น่าสงสารโลกเราเขาว่าโลกเจริญแต่บางทีพ่อแม่ก็ไม่ค่อยมีเวลาให้ลูกต้องแข่งขันกันทำมาหากิน นะ แล้วผลออกมามันก็ล้มเหลวหมดนะแล้วครอบครัวล้มเหลวนะ ระบบบริหารครอบครัวมันล้มเหลวไม่มีเวลาให้ซึ่งกันและกัน เราก็เลยไม่มีเวลาที่มาอบรมสั่งสอนลูกกัน เพราะฉะนั้น ตรงนี้ก็มีจิตสำนึกหันมาดูกันบ้างเราจะได้เคลียร์มีเวลาให้กับครอบครัวกันบ้างนะ เอาละเตรียมตัวกรวดน้ำรับพรกัน ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาครังเอวะเมวะอิโตดินังเปตานังอุปกัปปติ อิชิตังปฏิตังตุมหังขิปเมวะสมิจตุสัมเบปุเรนตุสังกปา จันโดปนารโสยถามณิโชติระโส ยถา ติโย วิวัชชันตุสัมบโรโควินัสตุ ม เตภวัตวันตรายโย สุขิเดคายุโกภวะ อหังภิวาดนาสิริสานิจังวุธาปจายโน จันตารโอธรรมวัฏันติอายุวันโนสุขัง บา ลังอายุโดบรโดทิโร วันนะโดปฏิภาณโด สุ ขัสสดาตเมธาเว สุขังโสอติกัจเต อาหายุงดัตวาบลังวันนังสุขันจะปฏิภาณโด เดียงขายุยะสวะโหเต ยัตถายัตถุปปัญจเต เตภวะตุสัมบมังกาลังรักขันตุสัมบเทวตา สัมบพุทธานุภาเวนะสดาโสทิยภวันตุเตภวะตุสัมบมังกาลังรักขันตุสัมบเทวตา สัมบธัมมานุภาเวนะสดาโสทิยภวันตุเต ภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตา สัมบะสังฆานุภาเวนะ สดาโสนทิภวันตุเต อะไรเจริญสุขกราบพระแล้วไปทานอาหารก้นบาตรด้านหลังกันนะ ช่วยเหลือตัวเองด้วยของบนโต๊ะสำหรับญาติโยมเลยนี่แหละมีความสุขมาวัดป่าแล้วอิ่มทั้งกายอิ่มทั้งใจ นะ ช่วยเหลือตัวเองด้วยนะ
ขอให้ทุกคนมีความสุขครับ
ไอ้รูปอะไรมองไม่เห็นชัดลองดูที่อังสะมันโอ้ก็ว่าใส่เสื้ออะไร
รูปก่อนตอนบวชอยู่
หัน ดูที่หันดีๆทั้ง อ๋อคิดว่ารูปอะไร สังคติมันไปบัง
มังนี่
ว่าแฟนคลับกำลังดูว่ารูปอะไรสังคติบังอยู่ตรงๆที่จะได้ดูรูปอะไร อยู่นิ่งๆ อ๋อ
ตอนก่อนบวชไงครับ
ตอนที่บวชเนนเหรอ
ครับ อันนี้
ใครทำแฟนคลับทำให้
มาเขาซื้อมาเลยครับ
อ๋อ แฟนคลับทำมาแจกให้
เอามาแจก
เนี่ย
หมูแดงให้ไปแล้วนะใหญ่มากเท่าก้อนใส่นะ
กำลังดูอยู่รูปอะไรเนี่ยแฟนคลับถามก็เลยเปิดให้ดู เนนตรงนี้ยิ้มสวยนะ แค่คนเดียวกันไหมคนใส่กันที่เสื้อนี่อันเดียวคนเดียวกันไหม
คนเดียวครับแต่ก็โตกว่าเขาเลย
แต่รู้สึก ในเสื้อที่ห่มจีวรนี่เป็นเนนรู้สึกสวยกว่านะน่ารักกว่า แสดงว่าทุกคนถ้ามาบวชเนนจะน่ารักเนาะ ศีล เนี่ยอาจารย์ศีลทำให้เรางามเชื่อไหมพระพุทธเจ้าสอนศีลทำให้เรางามตอนนี้ก็มีศีลห้าแล้วนะเมื่อกี้นะรับศีลห้าไปแล้วรักษาศีลห้าให้ดี
ก็ เป็นแปดนั่นคือแม่ชี
ใช่ก็เธอศีลห้ารักษาศีลห้าให้ดีนะ
บายบาย
ไหนตัดบทเลยนะบ๊ายบาย